เบญจเพส ตอนที่ 1พอออกพรรษา ยังไม่ทันได้อนุโมทนากฐิน พระชดซึ่งเป็นพระบวชใหม่เมื่อต้นพรรษานี้เอง และจำพรรษาอยู่ที่วัดโบสถ์ ได้รีบสึกออกจากวัดไปก่อนพระบวชใหม่ทุกองค์ในวัด คล้ายทนรอให้ถึงวันออกพรรษามาด้วยความกระวนกระวายใจอยู่นานแล้ว และเมื่อสึกแล้ว แทนที่จะอยู่ในวัดก่อนตามประเพณีสัก 2-3 วัน เพื่อทำกิจวัตรต่างๆภายในวัด เช่นเดียวกับทิศสึกใหม่ทั้งหลาย แต่ชด ได้ออกจากวัดไปอย่างเร่งร้อน คล้ายมีเรื่องสำคัญ อันจำเป็นต้องรีบไปจัดทำโดยด่วน จะรอช้าอยู่ไม่ได้ จึงทำให้พระในวัดและชาวบ้านละแวกนั้นที่รู้เรื่องนี้ประหลาดใจตามๆกัน ความจริงชดหรือทิชด เป็นคนบ้านวัดโบสถ์นี้เอง โดยเกิดและเติบโตอยู่ในตำบลนี้ แต่เมื่ออายุครบเกณฑ์ทหาร ได้ถูกเกณฑ์และคัดเลือกเป็นทหาร จึงต้องออกจากบ้านเดิมไปรับราชการทหารเกือบ2 ปี และเมื่อถูกปลดออกจากประจำการแล้ว ได้ช่องทางไปทำงานที่กรุงเทพ ชดจึงอยู่ทำงานไม่กลับบ้าน จนอายุเกินบวชเสียหลายปี เมื่อต้นปีนี้เอง ชดกลับมาเยี่ยมบ้านเดิม พ่อแม่จึงอ้อนวอน ขอให้ชดบวช บวชแล้วจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหน พ่อแม่จะยอมตามใจทุกอย่าง ชดจึงกลับมาบวช เมื่อก่อนจะเข้าพรรษานี้ที่วัดโบสถ์ตามความประสงค์ของพ่อแม่ตน ปกติ ชดเป็นคนรื่นเริง นิสัยดี รักเพื่อนรักฝูง เป็นคนเปิดเผย ใจคอกว้างขวาง เพื่อนๆทุกคนจึงรักชดมาก และเมื่อบวชใหม่ๆ พระชดก็มีจิตใจสงบ สบายเป็นสุขดี เพราะผิวพรรณผ่องใสใบหน้าอิ่มเอิบ แต่ครั้นพอหลังสารทไทยใกล้จะออกพรรษาอยู่แล้ว พระชดกลับมีอาการเปลี่ยนแปลงจนเห็นได้ชัด คล้ายไม่มีความสุขเลย ร่างกายก็ผ่ายผอมลง และใบหน้ามองคล้ำหมดราศีแปลกไป ผิดกว่าเมื่อตอนต้นพรรษา จนเป็นที่ผิดสังเกต พระในวัด ที่คุ้นเคยได้พยายามซักถาม ว่ามีเรื่องทุกข์ร้อนอย่างไรเกิดขึ้น แต่พระชดไม่ยอมตอบ คงนิ่งอุบปิดไว้เป็นความลับแต่ผู้เดียว และเมื่อพ้นจากวันออกพรรษาเพียงวันเดียวเท่านั้น พระชดก็ได้ขอลาสึกต่อหลวงพ่อทอง แม้หลวงพ่อทองจะได้ขอร้องให้พระชดรออยู่เพื่ออนุโมทนากฐิน ซึ่งมีผู้ศรัทธาได้กำหนดจะมาทอดในแรม6 ค่ำนี้ พระชดก็ยืนยันไม่ยอมอยู่ต่อไป ท่านจึงต้องจัดการสึกให้ตามประสงค์ เพราะสุดที่จะขัดขืนได้ พ่อจินแม่บาง ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของชด ออกจะหนักใจในเรื่องชด ยิ่งกว่าผู้อื่น เพราะเมื่อชดสึกออกมาจากวัดแล้ว ได้แวะเข้าบ้านกราบพ่อแม่ และพักอยู่ที่บ้านเพียงครู่เดียว จากนั้นก็จัดของและออกจากบ้านไป โดยบอกพ่อแม่ว่า มีธุระสำคัญ ต้องไปจัดทำให้เสร็จก่อน ถ้าเรียบร้อยแล้วจะรีบกลับมา หาพ่อแม่ใหม่ ทั้งพ่อชินทั้งแม่บาง ต่างได้พยายามซักถาม ว่าชดมีธุระร้อนอะไรนักหนา และจะรีบไปไหน ชดไม่ยอมตอบ พูดเพียงว่า ไม่ช้า พ่อและแม่ก็จะรู้เอง และผลุนพลันออกจากบ้านไป โดยไม่ยอมฟังคำทักท้วง ของพ่อแม่ทั้งสิ้น พอลูกพ้นบ้านไปแล้ว พ่อชินแม่บาง นั่งปรึกษากัน เรื่องที่ลูกชายมีกิริยาท่าทางแสดงว่า คล้ายกำลังมีทุกข์ร้อนด้วยเรื่องสลักสำคัญ ซึ่งพ่อแม่ไม่ได้ทราบสาเหตุแห่งเรื่องนั้นด้วยเลย และไม่ทราบว่า จะปรับทุกข์กับผู้ใด ฉะนั้น ในตอนเย็น ทั้งสองคนผัวเมียจึงไปวัดโบสถ์ ขึ้นไปหาหลวงพ่อทอง ถามถึงเรื่องลูกของตน เพราะเข้าใจว่า ท่านคงพอจะทราบบ้าง หลวงพ่อทองตอบว่า ท่านก็ไม่ทราบเรื่องของชดเลยเช่นกัน และได้พยายามถามแล้ว แต่เขาไม่ยอมเล่าให้ท่านได้รู้ด้วย จึงเป็นอันว่า เรื่องของชดไม่มีผู้ใดพลอยได้รู้เรื่อง แม้แต่พ่อแม่ของชดเองและหลวงพ่อทอง ก่อนที่พ่อชินแม่บางจะลากลับ หลวงพ่อทองได้พูดกับคนทั้งสองว่า คนกำลังหนุ่มเลือดมันแรง มีเรื่องอะไร ย่อมใจร้อนผลุนพลันอย่างนี้แหละ พ่อชินทวงว่า อายุมันก็ไม่น้อยแล้วนะครับท่าน ปีนี้พอดี25ครบเบญจเพสพอดี นั่นสิเจ้าคะ คนกำลังเข้าเบญจเพสอีฉันถึงเป็นห่วง แม่บางกล่าวเสริมอีกด้วย หลวงพ่อทอง จึงชี้แจงว่า เรื่องเบญจเพสนี่อย่าเอามาคิดวิตก ให้ต้องเป็นทุกข์ใจไปเลย เพราะไม่ใช่ว่าคนอายุเบญจเพสจะต้องเดือดร้อนทุกคน มันไม่แน่นักหรอก ก็โบราณเขาว่าไว้อย่างนั้นนี่ครับ ถ้าครบเบญจเพสแล้วก็ มักจะต้องวุ่นวายทุกราย เจ้าทิดชดลูกชายผม มันครบเบญจเพสปีนี้พอดี ผมจึงได้พยายามอ้อนวอนให้มันบวช บวชแล้วยังสึกออกมา อย่างเกือบจะไม่ตลอดพรรษา แล้วมีเรื่องอะไรของมันก็ไม่รู้ จึงมีทีท่าผิดธรรมดา ท่านจะว่าไม่สำคัญได้อย่างไรเรื่องเบญจเพสนี่นะ พ่อชินยังยืนยันความเข้าใจของตน อ้าว ถ้างั้นดีละ อย่าเพิ่งกลับกันเลย พูดกันเรื่องนี้ให้เข้าใจเสียก่อนเถอะ หลวงพ่อทองน่วงเหนี่ยวสองสามีภรรยาให้อยู่ก่อน แล้วอธิบายให้ทั้งสองคนฟังว่า อายุของคน ทางพระได้ปันออกเป็น3วัย โดยวัยต้นหรือระยะต้นของอายุ เรียกว่าปฐมวัย วัยกลาง หรือระยะท่ามกลางของอายุ เรียกว่ามัชฌิมวัย วัยสุดท้าย หรือระยะสุดท้ายของอายุ เรียกว่าปัจฉิมวัย และแบ่งอายุกำหนดระยะของวัยไว้ว่า ตั้งแต่เกิดถึง25 ปี เป็นระยะของปฐมวัยคือวัยต้น พ้นจาก25 ปีขึ้นไปถึง50 ปี เป็นระยะของมัชฌิมวัย คือวัยกลาง จาก50 ปีขึ้นไป เป็นระยะของปัจฉิมวัยคือวัยสุดท้าย คนที่มีอายุยังอยู่ในระยะปฐมวัย คือยังไม่เกิน25 ปีขึ้นไป แม้ร่างกายจะเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตาม ยังไม่เรียกว่าผู้ใหญ่ เพราะยังเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ โดยมีเวลาได้เห็นโลกน้อยอยู่ หมายความว่า รู้เรื่องของโลกเล็กน้อยเท่านั้น ยังไม่แจ่มแจ้งพอ ฉะนั้น แต่ครั้งโบราณ ผู้ใหญ่ที่เคร่งครัดในเรื่องประเพณี จึงไม่ยอมยกลูกสาวให้ผู้ชายที่อายุต่ำกว่า25 ปี โดยอ้างว่า ชายคนนั้นอายุยังไม่ผ่านเบญจเพส พูดง่ายๆ ก็ว่ายังไม่เป็นผู้ใหญ่พอที่จะไว้วางใจให้ปกครองเลี้ยงลูกสาวตนได้นั่นเอง ทีนี้เรื่องที่เชื่อถือกันว่า ผู้ชายอายุครบเบญจเพส คือ 25 ปี เป็นระยะที่จะมีเคราะห์กรรมร้ายกาจต้องเดือดร้อน ต้องมีเหตุทำให้เป็นไปต่างๆนานาทำนองไม่ดีนี้ เรื่องนี้นะ่ะ ต้องเข้าใจกันให้ถูก อย่าเชื่อโบราณนักทุกอย่าง แต่ก็ต้องเชื่อบ้าง หลวงพ่อทอง พูดถึงตอนนี้แล้วหยุดเฉยๆพ่อชินซึ่งตั้งใจฟังแต่ต้น เพราะสนใจในเรื่องเบญจเพส อันกำลังเกี่ยวกับลูกชายของตน จึงซักต่อไปว่า แล้วมันยังไงต่อไปครับ ประเดี๋ยวก่อนเถอะนะ ทิดชิดนี่ มันก็ใจร้อนแบบลูกเหมือนกันนะ ใช่ไหมแม่บาง หลวงพ่อทองวกมาถามแม่บาง ก็อยากรู้นี้เจ้าคะ แม่บางกลับเข้าข้างสามี หลวงพ่อทองจึงหัวเราะ เพราะคำที่ผัวเมียคู่นี้ มีความเห็นในทำนองเดียวกัน แล้วพูดต่อไปว่า คนอายุกำลังเบญจเพส คือ 25 ปีนั้น มันอยู่ในระยะหัวเลี้ยวหัวต่อ คือเริ่มจะพ้นจากวัยเด็กขึ้นสู่วัยผู้ใหญ่ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจมันเปลี่ยนแปลงไปหมด คิดถึงตัวของเราเอง ตอนมีอายุเข้าเบญจเพสก็แล้วกัน คล้ายกับครึ่งเด็กครึ่งผู้ใหญ่ ตัวน่ะโตแล้ว แต่ใจมันยังไม่อยากโต และไม่ค่อยจะโตตามตัว ยังอยากจะทำ ยังอยากจะพูดแบบเด็กๆอยู่ร่ำไป เป็นเด็กนั้นจะทำหรือจะพูด แม้พลาดผิดผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะถือ แต่พอโตๆไปทำอย่างเด็กเข้า เขาไม่ค่อยยกโทษให้ นี่เป็นเรื่องหนึ่งละ ที่ทำให้คนอายุเบญจเพสมักเดือดร้อน เพราะชอบเผลอติดนิสัยเด็ก ประพฤติขวางหูขวางตาผู้ใหญ่ ทำให้ต้องมีเรื่องเสมอๆ อีกเรื่องหนึ่ง ตอนอายุเข้าเบญจเพสนี่ เจ้าตัวมักสำคัญว่า กำลังเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่เป็นเด็กเหมือนเมื่อแต่ก่อน และส่วนมาก ก็บวชเรียนกันแล้วทั้งสิ้น เพราะเรื่องที่เข้าใจตนเองว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่แหละ จึงทำให้เกิดเรื่องเดือดร้อนแก่ตนง่ายดาย โดยชอบทำอะไรทุกอย่างตามพละการ ไม่เชื่อใคร ไม่ฟังคำทักท้วงจากใคร คิดอยากทำอะไรเป็นต้องทำ ใครขัดขวางหรือคัดค้านก็ไม่พอใจ แล้วดื้อทำ เมื่อทำไปตามฤทธิ์อวดดีของตน ก็มักเกิดผลร้ายในภายหลัง เช่น เป็นพ่อค้าก็มักขาดทุน เป็นพ่อบ้านก็มักจะหมดตัว หรือไม่เป็นอะไรเลย ยังโสดตัวคนเดียวอยู่ คิดจะมีเมียในตอนนี้ก็มักอารมณ์รุนแรง ถูกขัดถูกขวาง หรือต้องกระทบใจเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงที่ตนรักไม่ค่อยได้ เป็นต้องทำร้ายเขา ทำร้ายตัว เพราะถูกความโง่หลอกให้เข้าใจว่า ตนเป็นผู้ใหญ่แล้ว ชักนำให้ทำไป คนอยู่ในระยะครึ่งเด็กครึ่งผู้ใหญ่ ที่เรียกว่าเข้าเบญจเพส มักจะเป็นเช่นนี้ ถ้ามีผู้แนะนำดี ชักนำดี ย่อมไปในทางดีได้ แต่ถ้าหลงเชื่อคนชั่ว หรือคล้อยตามอารมณ์ที่ชั่วของตนเองเสมอๆ ก็ย่อมดิ่งลงไปในทางชั่วอย่างแน่นอน นี่แหละ เรื่องของคนอายุเบญจเพสละ หลวงพ่อทองชี้แจงตามความเข้าใจแม่บางยังสงสัยในบางอย่าง จึงถามท่านว่า ท่านเจ้าคะ แล้วเป็นทุกคนไหมเจ้าคะ เรื่องผู้ชายอายุเบญจเพสที่ต้องเดือดร้อนกันนี่นะเปล่านะแม่บาง ไม่ใช่ว่าครบเบญจเพสแล้วต้องเดือดร้อนทุกคนหรอก บางคนพออายุครบเบญจเพสกลับดีกว่าเดิมเสียอีกก็มี มันเป็นเรื่องของแต่ละคน ซึ่งต้องเปลี่ยนแปลงตามวัยที่อายุถึง ดีก็มาก เสียก็มาก และที่ต้องเสียจนเดือดร้อนกัน ก็อย่างที่ฉันพูดให้ฟังไปแล้วนั่นแหละ หลวงพ่อทองชี้แจงเพิ่มเติม แล้วจะแก้ทางน้ำมนต์น้ำพรบ้างได้ไหมครับ พวกเคราะห์ร้ายเบญจเพสอย่างที่ท่านว่านั้น พ่อชินซักต่อ น้ำมนต์น่ะรดได้เฉพาะร่างกายเท่านั้นนะที่ชิน ซึมเข้าไปถึงใจมันไม่ได้ สุขหรือทุกข์เกิดจากใจของคน ใจดีคิดดีก็ย่อมมีสุข ใจชั่วคิดชั่วก็ย่อมเป็นทุกข์ จะเอาน้ำธรรมดาธรรมดารดกายให้เล่นเข้าไปถึงใจไม่ได้ อยากสุขไม่อยากทุกข์ต้องแก้ที่ใจ หลวงพ่อทองตอบ เรื่องเจ้าทิดชม ลูกชายผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ผมอดห่วงมันไม่ได้ ปีนี้มันครบเบญจเพสพอดี พ่อชินยังบ่นอีกต่อไป เฉยๆไว้ก่อนเถิดหน้าทิดชิน เราเป็นพ่อคนแม่คน ต้องรู้จักทำเฉยเสียบ้าง ลูกเรานั้น เราอยากให้ดีมีสุขทุกคน แต่ต้องเข้าใจนะ ว่าเราเพียงให้กำเนิด และปกครองเขาได้เฉพาะกาย ส่วนที่เขาจะเป็นอย่างไร ต้องสุดแต่บุญหรือกรรมของเขาอีกด้วย ถ้าเราปกครองใจเขาได้ บังคับเขาได้ ลูกทุกคนต้องดีทั้งหมด ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ลูกคนใหญ่คนโตหรือลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีบางคน ที่ทำตัวให้พ่อแม่ต้องระทมทุกข์ ยิ่งกว่าพวกเราเสียอีกก็มีเยอะแยะ ลองฟังข่าวคราวต่อไปอีกสักพักก่อนเถิด ฉันว่าไม่ช้าทิดชด มันก็ต้องกลับมาเอง มันก็แบบลูกนกสอนบินนั่นแหละ เหนื่อยล้าเข้าเต็มที ไปต่อไปไม่ไหว ก็ต้องคืนรัง หรือบางที ทิดชินกับแม่บาง จะได้ลูกสะใภ้ตอนนี้ก็ได้ หลวงพ่อทองพูดจบก็หัวเราะ ทำให้พ่อชินและแม่บาง ต้องหัวเราะตามไปด้วย